สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับวันนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ ไปส่งของครับมื้อนี้ นี่ครับ อาจารย์คุณพ่อท่านใดอยากเอาไปลองกับติดต่อสอบถามมาได้ครับผมส่งอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดินทาง หากระปุกครับผม กะ ปุกละร้อยห้าสิบครับค่าส่งห้าสิบบาท สี่กระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งถึงสามกระปุกนะครับคันผู้ใดซื้อ ก็เสียค่าส่งแค่ห้าสิบบาทครับผม เสียค่าส่งเทียเดียวครับว่าได้เสียค่าส่งหลายรอบ สมมติว่าจัง ค่ายาสามกระปุกนะครับก็คิดแค่ค่าส่งห้าสิบบาทครับผม เพราะว่ามันไปหม่องเดียวกันรวมกันครับ นอกจากจะสิสั่งอ่าปลายทางคนละบ้านนะครับเนาะมันก็สิ มันก็สิได้เสียค่าส่งอีกต่างหาก ก็ นะครับเนาะผู้ใดอยากได้สนใจนะครับเนาะเอาไปลองมันก็ได้ครับผมนี่ นี่ครับ กระปุกกับประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ไปส่งนกพร้อมแล้วครับเมื่อนี้ จะส่งนกฝึกลงดินแล้วนะครับเนาะก็ โตกำไลดำครับผมอยู่ในบ้าน ก็ ก็จะได้เอาเขากล้องครับเดี๋ยวก้อนเขากล้องก็จะท้ายเบิ้งมันขัน อ่าเบิ้งตอนขันก้อนเขากล้องจากน้อยก้อนนะครับเนาะ ก็ เดินทางไปศรีสะเกษนะครับเนาะ อำเภอขุนหาญครับผมก็ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ฝึกยากอยู่หรอกครับช่วงบ่ว่าแตตัวใดครับอากาศร้อนครับผม จากเจียวไปฝึกจังใดบุมันร้อนครับพดเอาไปก็ ออกไปก็ประมาณ หาโมงเกือบจะหกคนนะครับก็ได้ฝึกแค่ยี่สิบสามสิบนาทีนิดเดียวฝึกก็จังที่ว่าแหละครับก็ฝึกอยู่อยู่รอๆสวนผักเจ้าของเพราะว่า ใกล้น้ำนะครับเนาะใกล้สาน้ำก็ อาศัยว่าตักน้ำมาหดหม่องที่ว่าเฮาฝึกนั่นแหละครับ เพราะว่าหม่องอื่นเหนียวปากบ่ได้เลยครับผม แห้งแล้วก็อากาศร้อนครับแล้วก็ดินนี่โอ้โห สุดยอดแห่งความแข็งครับผมเพราะว่าบาง พื้นที่บ้านผมนะครับว่าบางบางนาบางทงเพิ่นมันก็เป็นดินเหนียว แล้ววันนี้เวลาแห้งนะมันแข็งบักคักเลยครับแล้วก็ บาง หม่องเป็นดินทรายนะครับคือจังอยู่ทางโคก ขึ้นโคกนี่ปักบ่ได้เลยครับดินนี่แต่แต่ทางรถมอไซค์ไปก็ยากครับผม รถอีตุกแกมันก็เกียบติดครับผมติดขี้ดินทรายเนี่ย ก็ ฝึกยากอยู่ครับช่วงนี้ก็เนี่ยครับอาศัยว่าไปให้มันเห็นนกเขาชบาครับอ่าเห็นนกเขานกเขาไฟนะครับเนาะตามต้นไม้แห้งที่ว่าอยู่รอๆสวนผักเขาก็ พอให้ไม่ได้รอมันขันได้รอมันคู่ใส่กันใส่เขา อยู่ครับ ก็สนามจริงเป็นจังไดก็จังว่ากันอีกเทียนึงครับเพราะว่านกตัวนี้ยังบ่ทันมีเฉลยเดี๋ยวก็ ไปเอาเดี๋ยวฟังเสียงขันแล้วก็จะเอาออกมาเบิ่งครับผมเอามาเบิ่งตัวตนก่อนเขากล้องนะครับเนาะ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ครับผมเสียงขันโยนก็ประมาณนี้ครับผมเสียงขันโยน ครับผมก็ ฟังเสียงขันแล้วเขาก็ เอาออกมาเบิ่งตัวตนก้อนเขากล้องครับผม นกตัวนี้ก็ งามครับ หางบ่มีหักเลย นี่ครับ ก้อนเขากล้อง ก็ เอาไปก็ ว่าแต่มันขันครับผมฝึกได้เลยให้มันหูจักหน้าตาคนเลี้ยงก่อนครับ ก็จะฝึกได้เลย เพราะว่านกตัวนี้ผมเอาลงดินหลายเที่ยวแล้วล่ะมันก็ขันแน่แล้วครับมีคลิปให้เบิ้งย่นล่ะ ส่งคลิปให้เพิ่นเบิ้งเนาะครับเนาะเพิ่นก็ อ่าสนใจ ก็ เดินทางครับผมเดินทางมานี่แหละนี่ นี่ครับ ก่อนเขากล้องนี่ตัวตน หางบ่หักครับผม หางบ่มีหักครับนกสวยๆเลยนกตัวใหญ่งามดีครับผม แต่ว่าบ่ค่อยได้บำรุงแดดปานใดครับเพราะว่านกอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาไปกัด เอาไปตากแดดเนี่ยจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอาให้มันตากแดดเนี่ยครับเพราะว่านกผมก็บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งปานใด ครับ ก่อนเข้ากล้องเดี๋ยวกระจิต เสียกเดี๋ยวสิให้เสียกสายหลังไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะ ไอ้สายหลังคือตัวสายนี่ครับสีนี่สีน้ำตาลตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวสิให้ไปอีกเป็นสำรองไปอีกเส้นหนึ่งครับเส้นนี้ก็ ให้ไปกันครับแต่ว่าสิให้ไปอีกเส้นหนึ่งสำรองไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม ตัวตนก้อนเขากล้อง ครับผมเดี๋ยวก็ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอานกเขากล้องให้ครับเดี๋ยวถ้าเพราะว่ารถเพิ่นกำลังเดินทางมา สิได้ไปส่งครับผมเดี๋ยว ก็จะได้จับเขากล้องได้แหละครับ ครับผมก็เขากล้องเรียบร้อยนะครับเนาะ ว่างเป้าครับเหลือแตะซานครับบัดนี้ ไปเดินทางไป อยู่กับอาจารย์เพิ่น กับคุณพ่อเพิ่นกะเก่งๆมันๆฝึกง่ายๆครับผม ขอให้เก่งๆฝึกง่ายๆได้มันๆจับเฉลยหลายๆครับผม อยู่น้ำผมก็เอาลงดินไว้แน่แล้วครับกับมีพื้นฐานแล้วครับเพราะว่านกมันลงดินขันแล้ว มันก็มีพื้นฐานแน่จักน้อยแล้วล่ะครับเอาไปก็เอาไปหาตามล่าเฉลยอย่างเดียวครับ ครับผม แล้วก็สนใจยาเนาะครับเนาะหรือว่าจังใดก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ แล้วก็ผู้ที่ถามหาลูกนกแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ มันมีตัวนี้ลูกโทน นี่ครับ ลูกเลี้ยนเจอกับแม่สิบเคหลานสิบเคนะครับนี่ ได้ลูกตัวหนึ่ง นี่ครับเป็นลูกโทน โอ้น้ำแห้งตัวนี้ เกือบแล้วเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นลูกบาโก้กับแม่เจสิบแปด นี่ก็โทนอีกครับ นี่ลูกโทนอีกแล้ว ได้แต่ลูกโทนเอาน้ำเบิดเดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาให้ครับ อันนี้ได้เป็นครูอยู่ครับนี่โอ้ตื่นครับ บาโก้กับ เจ สิบแปด นี่ครู ก็อายุก็ ใกล้ฮอดเดือนแล้วครับนะ อันนี้ผ่ากุมภาก็ที่ครบเดือน นี่ครับกินอาหารเก่งแล้วครับผมนี่แหละครับลูกนก สำหรับผู้ที่อยากได้ลูกนกมีคือกันครับผม นี่โอ้น้ำกะสิแห้งครับนี่ นี่ครับเป็นครูอยู่ชุดนี่ มันตื่นครับผม นี่ครับกินอาหารเก่งแล้วครับผม ส่งได้ครับผม ราคาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมนี่ ลูกนกสำหรับลูกนกนะครับเนาะลูกนกก็มีครับผู้ที่ ถามหาลูกนก ครับผม นี่ก็เป็นชุดน้องมาอีกครับตะวันหังได้ตัวเดียว นี่ก็เป็นชุดโทนคนละพอคนละแม่ครับผม สำหรับผู้ที่ถามหาลูกนก แล้วก็สำหรับผู้ที่ถามหานกพร้อมขึ้นชั้นเนาะครับเนาะนี่ครับ สำหรับนกพร้อมขึ้นชั้น ที่ว่ายังบ่ทันผูกขาก็ประมาณนี้ครับนี่ แยกช้ำไว้แล้วนะครับนี่ ครับ ตัวนี้พร้อมขึ้นแล้วล่ะครับตัวนี้ขันแล้วครับตัวนี้ขันขันคูแล้วอยู่ในนี่ แต่ว่าตัวนั้นบ่ทันขันครับบ่ทันขันบ่ทันคู ตัวนี้ก็ยังบ่ทันขันบ่ทันคูครับนี่ ขันคูตัวตัวนี้นะครับเนี่ย ขันคูเริ่มสิสู่นกคักแล้วล่ะครับนี่ ครับ หมูที่ขึ้นชั้นแล้วบ่ทันฝึกก็มีกันครับนั่น อ่ะก็ ประมาณนี้ครับผม อยากได้แนวใด มักกรงนกพะเนียดนกต่อดินลูกนกนกฝึกนกขึ้นชั้นนก ก็สอบถามกันครับมันมีหลายอันหลายอย่างโพดครับอยู่นี่ ก็สรรหาจัดหา มาให้คุณพ่ออาจารย์ผู้ที่ขาดเหลือแนวใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับผม ครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ก็จะได้ไป ส่งนกกับส่งยาบำรุงนกนะครับเนาะก็ คุณพ่อ อาจารย์ท่านใดนะครับเนาะหากต้องการเรื่องใดขาดเหลือหยังก็ โทรมาสอบถามกันได้ครับผมบ่ว่ากันครับผมโทรมาได้ทุกยามครับ บ่ว่าจะเป็นเด็ก เด็กดื่นเที่ยงคืนจังเนี่ยครับโทรมาเลยครับผม อ่าบ่ทันนอนเนาะครับเนาะหรือว่าอ่าคุณพ่ออาจารย์ท่านใด เข้างานกาดึกจังเสียครับหรือว่าจังไดเพราะว่าผมเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วครับแล้วก็ตื่นสวยพร้อม <laughs> อันโทรมาแต่เช้านี่สิบ่ได้รับดอกครับโทรมาว่างหกเจ็ดโมงนี่บางทีอาจจะบ่ได้รับแน่นอนครับเพราะว่ายังบ่ทันตื่นแต่ว่าถ้าโทรมาดึกๆได้รับแน่นอนครับ ผู้ที่ว่าขาดเหลือหรือว่าอยากสอบถามแนวใดเนาะครับเนาะก็ บ่ว่าจะเป็นกรงนกคือจังหวะนะครับกรงนกพะเนียดหรือว่านกฝึกนกไม้ นก พร้อมขึ้นชั้นลูกนกจังซี่ครับก็ จัดหามาแบ่งให้เรื่อยๆครับแม่นบ่มีก็สิไปหามาให้คือเก่าแหละครับแม่นว่าแม่นว่าอยู่นี่บ่มีผมก็สิไปหามาคือเก่าแหละครับก็ว่าถ้าคุณพ่ออาจารย์ท่านใดอยากได้ส่วนนกต่อพะเนียดที่ว่าเห็นถามกันเข้ามาหลายอยู่เดี๋ยวผมมีเวลาผมก็สิเลาะไปเบิ่งให้เนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็สิขอตัวไปส่งนกเลยครับก็ สิขอจบคลิปไว้เพียงประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับแสดงคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ